มืออาชีพทั้งสองท่านนี้ครับ
True Academy Fantasia เปรียบเสมือนโรงเรียนฝึกสอนศิลปินที่ดีที่สุดของประเทศไทยกับ สิบเอ็ด สัปดาห์แห่งการล่าฝันบนเวทีคอนเสิร์ตของนักล่าฝันที่เหลืออยู่ทั้ง เจ็ด ชีวิต
ครูอยากจะเทรนหนู จนกระทั่งไม่มีใครกล้าเอาเธอออกจากบ้าน
สัปดาห์นี้กับโจทย์การแข่งขันค้นหาตัวตนด้วยบทเพลงจากดี้นิติพงษ์หอนาคและโอมชาตรีคงสุวรรณสองคนดนตรีระดับแถวหน้าของเมืองไทยที่สร้างสรรค์ผลงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้กับศิลปินชื่อดังมากมายกว่า สามสิบ ปี เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตร์อัศนีและวสันต์โชติกุล เจเจตรินวัฒนสิงห์คริสติน่าอากีล่า แอมสาวรักษ์ลีลาบุตร ศักดาพัทธศรีมา วายน็อตเซเว่น ปีเตอร์ครอปไดเรนดอน ปรามมี่ และอีกมากมาย
น้องดี้กับน้องโอมภูมิใจที่สุดครับที่ได้ทำงานกับน้องทั้งสองคน สมมุติว่าในหนึ่งร้อยเพลง ก็ปาเข้าไปเก้าสิบเพลงแล้วครับสำหรับดี้ที่ทำงานด้วยกันส่วนคุณโอม เหมือนกันครับเราเป็นทีมเวิร์กกันเรามีพี่ชายคนเดียวกันคือพี่เต๋อ และนี่คือทีมของเรา
โอมกับดี้ก็ถือว่าเป็น บุคลากร สำคัญของประเทศเราเลยนะครับด้านดนตรี
ทั้งสองคนก็เป็นจอมยุทธกันคนละคนละฝั่งคนละซี่ก็คือคนหนึ่งเป็นจอมยุทธเรื่องดนตรี คนหนึ่งก็เป็นแบบว่าจอมยุทธทางด้าน เนื้อหา
แต่ละเพลงที่ผมยังใช้หากินกันทุกวันนี้ก็คือเป็นเพลงจากพี่โอมกับพี่ดีเป็น combination ที่ดีที่สุดในโลกของผมแล้วนะฮะ
อัลบั้มชุดแรกเลยตินาก็ได้เจอกับพี่โอมแล้วก็กับพี่ดี้ทำให้ตินายัง มาจนถึงทุกวันนี้ได้เพราะว่าเพลงของพี่ดี้นั่นเองอะค่ะ
คืออยากให้กำลังใจคือน้องพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะร้องให้เป็นตัวเองอย่าคิดอะไรมากให้ เป็นตัวเองให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เราร้องเราสบายเรามั่นใจแล้วทำให้คนดูมีความสุขแล้วก็สนุกกับเพลงของเราให้มากที่สุดค่ะ
ขอให้รู้สึกว่าตัวเรามีความสุขและฟังเสียงที่เราร้องไปนั้นตัวเราเองก็มีความสุขคนฟังก็มีความสุข just enjoy ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
เจ็ดชีวิตกับสัปดาห์แห่งบททดสอบครั้งสำคัญกับการก้าวสู่รอบชิงชนะเลิศของ True Academy Fantasia ที่ Impact Arena เมืองทองธานีใครจะได้เป็นหกคนสุดท้ายที่ได้รับคะแนนโหวตจากประชาชนทั้งประเทศสูงสุดและเข้าไปชิงตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝันคนที่แปดของเมืองไทยพร้อมรางวัลกว่า หกล้านบาทคุณผู้ชมทั้งประเทศคือผู้ตัดสิน
และตอนนี้นักล่าฝันทุกคนกำลังจะเดินตามรอยรุ่นพี่ไปเป็นศิลปินมืออาชีพต่อไปนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ต้องบอกก็คือการค้นหาตัวตนให้เจอนับว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งที่บรรดาศิลปินทุกคนพึงต้องมีนะครับวันนี้เพลงทุกเพลงของคุณดี้และของคุณโอมจะถูกนำมา rearrange ใหม่ในแนวทางของนักล่าฝันแต่ละคนนะครับโดยมีผู้ร่วมปฏิบัติการค้นหา ในครั้งนี้สามท่านด้วยกันนะครับก็คือ commentator คุณไก่สุธีแสงเสรีชนครับ คุณอมิตาทัทยางครับ คุณแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มครับ และทีมเทรนเนอร์ในทุกๆสาขานะครับ เริ่มจาก ทีม Voice Trainer ครูเต๋าครูแอนครูแนนครูก้อง Acting Trainer นะครับ Acting Trainer โดย ครูเล็กพัทวดีมีชูทนครูเมและครูจุ๋มครับ Dance Trainer นำโดยครูนิวครูตุ้ยครูเคียง ครูพิเศษของบ้านครับครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์ครับ และครูใหญ่ครับครูเอคุณนรินทร์ ณ บางช้าง สร้างสรรค์ดนตรีโดย มิสเตอร์ Music วันนี้เราจะได้ลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นหกคนที่สามารถผ่านไปสู่รอบชิงชนะเลิศในสัปดาห์หน้าที่ Impact Arena ได้นะครับถ้าอยากให้เป็นหนึ่งในคนที่คุณรักในคนที่คุณเชียร์รีบโหวตให้เขาตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ
สำหรับคุณผู้ชมทาง True Vision สามารถร่วมให้กำลังใจด้วยการโหวตให้กับนักล่าฝันที่คุณชื่นชอบโดยกด สี่สี่ แล้วตามด้วยหมายเลขนักล่าฝันสองหลักแล้วกดโทรออก สี่ บาทต่อโหวตเฉพาะระบบ True Move หรือจะเป็นแบบ Big Vote โหวตแบบสะดวกจุใจทีละสิบหรือยี่สิบโหวตโดยกดดอกจันสี่ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝันสองหลักต่อด้วยดอกจันและตามด้วยจำนวนโหวตสิบหรือยี่สิบตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกสี่บาทต่อโหวตเฉพาะระบบ True Move และโหวตผ่านตู้บริการอัตโนมัติ True Money ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศได้ครั้งละ สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย โหวต สี่ บาทต่อโหวตเฉพาะระบบ True Move ร่วมให้กำลังใจและทำบุญร่วมกับนักล่าฝันที่คุณรักผ่านการโหวตทุกช่องทางโดย หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง โหวตจะนำไปมอบให้กับองค์กรการกุศลหลังจากจบซีซั่น
และคุณสามารถติดตามชม True af8 ได้ในสัญญาณ True Vision เอช ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และรับชมคอนเสิร์ตด้วยระบบเสียง Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง ทางช่อง Reality เอช ดี สำหรับผู้ที่สนใจจะติดตั้ง True Vision เอช ดี Package นะครับ ก็เพื่อรับชม สิบเอ็ด ช่อง เอช ดี ใน